ฟ้า ข้อคอแรงขัดถู ฟังอีกครั้งนะคะแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเฉพาะบริเวณที่ขัดถูเรียกว่าแรงอะไรกแรงไฟฟ้าสถิตขอแรงกระแสไฟฟ้าคอแรงขัดถู
ฉันเป็นต้นไม้ใหญ่ กิ่งก้านใบดูสวยงามตา บ้านของฉันคือป่า สัตว์นานาอาศัยพักพิง หน้าที่ของฉัน นั้นคือ มีดอกผลที่เป็นอาหารให้เราทุกคนได้แบ่งปันกัน ช่วยฟอกอากาศให้โลกเรา ฉันคือต้นไม้ เป็นเพื่อนที่ดีของเธอ
ไปข้อที่เก้านะคะ อ่านค่ะ
การถูวัตถุด้วยสิ่งใดทำให้
อ่านใหม่ค่ะพร้อมกัน
การถูวัตถุด้วยสิ่งใดไม่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้า
การถูวัตถุด้วยสิ่งใดไม่ทำให้เกิดแรงทางไฟฟ้านะคะก็ผ้าแห้งขอกระดาษเยื่อคอผ้าเปียก การถูวัตถุด้วยสิ่งใดไม่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้ากอผ้าแห้งขอกระดาษเยื่อคอผ้าเปียก เลือกค่ะไม่ยากนะคะไม่ยากทุกสิ่งนั้นเราทำการทดลองมาแล้วค่ะ
แพง ฉันชอบเสื้อสีแดงของเธอจังเลย ขอบคุณเดือน ฉันก็ชอบกางเกงสีดำของเธอเหมือนกัน
สุดท้ายค่ะข้อที่สิบอ่านโจทย์เร็ว ถ้า
ชนิดเดียวกันด้วยสิ่งที่ เหมือนกันจะเกิดประจุไฟฟ้าแบบใด
อ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งเวลาอ่านหนังสือตาต้องมองที่ไหนลูก
ตัวหนังสือ
ตัวหนังสือเพราะเราอ่านหนังสือนะคะถ้าอ่านหนังสือแต่มองตามองโต๊ะมันจะอ่านได้ไหมคะ ไม่ได้เราไม่ได้อ่านโต๊ะนี่คะเราต้องมองหนังตัวหนังสือค่ะช่วยกันอ่านอีกครั้งหนึ่งทั้งต้นทางและปลายทางนะคะอ้าวอ่านค่ะ อ่านใหม่ค่ะถ้าถู
ถ้าถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งที่เหมือนกันจะเกิดประจุไฟฟ้าแบบใด
ถูถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งที่เหมือนกันถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งที่เหมือนกันจะเกิดประจุไฟฟ้าแบบใดก็ ประจุไฟฟ้าต่างกันขอประจุไฟฟ้าเหมือนกันคอ ขั้วบวก ถ้าถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งที่เหมือนกันจะเกิดประจุไฟฟ้าแบบใดให้นึกถึงการทดลองเมื่อวานนะคะ การทดลองเมื่อวานนะคะคุณครูได้อธิบายไปแล้วยังจำได้หรือเปล่า นะคะการถูวัตถุชนิดเดียวกันนะคะใช้ผ้าแห้งเหมือนกันถูลูกโป่งลูกโป่งกับลูกโป่งแล้วจะเกิดประจุไฟฟ้าแบบใดก็ ต่างกันขอเหมือนกันคอขั้วบวกค่ะ
น้องเพลงใส่เสื้อสีแดงใส่เสื้อสีแดงใส่เสื้อสี
อ่าเลือกค่ะคิดก่อนเลือกเสร็จแล้วเปลี่ยนกันตรวจค่ะ
แดง น้องเพลงใส่เสื้อสีแดงใส่เสื้อสีแดงตลอดทั้งวัน
เปลี่ยนกันตรวจค่ะ
น้องเดือนใส่กางเกงสีดำใส่กางเกงสีดำใส่กางเกงสีดำน้องเดือนใส่กางเกงสีดำใส่กางเกงสีดำตลอดทั้งวัน แล้วเธอใส่เสื้อสีอะไรกางเกงสีอะไรรองเท้าสีอะไร
จะต้องไม่ตรวจของตัวเองนะคะ
แล้วเธอใส่กระโปรงสีอะไรผูกโบสีอะไรช่วยตอบฉันที
มีใครตรวจของตัวเอง อ้าวเปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนซ้ายไปขวาเป็นขวาไปซ้าย เปลี่ยนเป็นวงกลมหนึ่งเปลี่ยนสองสองเปลี่ยนสามสามเปลี่ยนหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันเฉลยนะคะ มีใครยังไม่เปลี่ยนกับเพื่อนมีไหมคะ นักเรียนปลายทางเปลี่ยนแล้วหรือยัง เปลี่ยนแล้วถ้าถูกทำยังไง ขีดถูกถ้าผิดล่ะคะ อ่าขีดผิดหรือกากบาทผิดไปนะคะแล้วก็ไม่นับคะแนนให้เพื่อนพร้อมหรือยังคะนิชา พร้อมหรือยังคะไม่ให้เพื่อนแก้นะคะ คนไหนที่แก้คุณครูหักคะแนนผู้ตรวจนะคะ คนไหนที่แก้คุณครูหักคะแนนผู้ตรวจเพราะฉะนั้นตอนนี้เขียนชื่อคนตรวจลงไป เขียนชื่อตัวเองลงไปในสมุดของเพื่อนค่ะ นักเรียนที่อยู่ปลายทางด้วยนะคะคุณครูจะได้รู้ว่าสมุดเล่มนี้ใครเป็นคนตรวจนะคะถ้าเกิดว่าตรวจพบภายหลังว่าเพื่อนทำถูกแล้วหนูไปกากบาทให้ผิด นะคะเพื่อนทำถูกแล้วนักเรียนกากบาทให้ผิดคุณครูจะหักคะแนนคนที่ตรวจให้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาตรวจให้เพื่อนจะต้องตรวจด้วยความซื่อสัตย์ นะคะซื่อสัตย์ต่อตนเองซื่อสัตย์ต่อเพื่อน พร้อมค่ะ เรียบร้อย ไปดูข้อที่หนึ่งกัน แรงทางไฟฟ้าเกิดขึ้นได้อย่างไรย้ำกันแล้วย้ำกันอีกเกิดขึ้นได้ยังไงคะ เกิดขึ้นได้ยังไงคะ แสงสว่างการเสียดสีหรือว่าความร้อน แรงทางไฟฟ้าเกิดขึ้นได้จากการ จากการ เสียดสีสิคะลูก การเสียดสีการขัดถูไงคะออดี้ อ้าวไม่ใช่ความร้อน ไม่ใช่ความร้อนค่ะอ้าวมีคนสับสนด้วยเห็นไหมเห็นไหม เกิดจากการเสียดสีกันขัดถูกันค่ะคล้ายๆกันนะคะก็คือมีวัตถุสองอย่างนะคะสองชนิดมาถูกันนะคะมาสีกันไปสีกันมาก็ทำให้เกิดประจุไฟฟ้าเกิดขึ้น นะคะข้อที่หนึ่งขอไข่นะถูกขีดถูกผิดกาผิดนะ ไปข้อสองค่ะเมื่อหวีผมในฤดูหนาวแล้วผมติดหวีเกิดจากแรง แรง อ่าเกิดแรงเกิดจากแรงทางไฟฟ้าค่ะ ข้อที่สองคอควาย ไปต่อนะ อ่ายังไม่ต้องสนใจค่ะว่าเราได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยมารวมกันอีกทีนะคะข้อที่สามข้อใดเป็นผลของแรงทางไฟฟ้า ข้อที่ถูกคือข้อ ข้อ คอควายค่ะวัตถุดูดวัสดุเบาๆได้ไม่เฉพาะเศษกระดาษนะคะ ไม่เฉพาะเศษกระดาษแต่วัตถุอะไรก็แล้วแต่ที่ ที่เบานะคะ แรงทางไฟฟ้าก็สามารถดูดได้ มีอะไรหรือเปล่าคะตรงนั้นมีอะไรลูก นั่งตรวจให้เพื่อนค่ะเค้ก โอเคค่ะไปต่อค่ะข้อที่สี่ลูกโป่งสองลูกนำมาถูด้วยผ้าแห้งแล้วนำมาใกล้กันผลจะเป็นอย่างไร เป็นไงคะ ดูดหรือผลักมีสองอย่างแค่นั้นแหละ ดูดหรือผลัก ทำไมนักเรียนคิดว่าเป็นผลักล่ะคะ ถูกต้องค่ะข้อนี้ตอบข้อกอไก่ค่ะนะคะต้องผลักกันเพราะเป็นวัตถุชนิดเดียวกันถูด้วยผ้าแห้งเหมือนกันนะคะผลก็คือ ผลักกันนะคะผลักกันนำมาใกล้กันก็จะทำให้ผลักกันเพราะเป็นประจุไฟฟ้าที่เกิดขึ้นชนิดเดียวกันนะคะเหมือนกับแม่เหล็กเลยเหมือนแม่เหล็กเลยถ้าเป็นขั้วเดียวกันผลักกันถ้าต่างขั้วกันจะ ดูดกัน ไปข้อที่สี่ เสร็จแล้วนะคะไปข้อที่ห้านะ อ่าข้อที่ห้า การทดลองเรื่องแรงทางไฟฟ้าเกิดผลดีในฤดู ในฤดู ฤดูอะไรคะ ออดี้ครับฤดูอะไรลูก หนาวร้อนฝน เกิดได้ดีในฤดู หนาวค่ะย้ำกันแล้วย้ำกันอีกนะคะคุณครูถึงบอกว่านักเรียนที่อยู่ทางภาคเหนือนะคะจะ ทำการทดลองแล้วอาจจะได้ผลไม่เหมือนกับเรานะคะซึ่งอยู่ภาคกลาง อ่าเขียนผิดก็ต้องกาผิดสิคะ เห็นไหมคะข้อง่ายๆถ้าขาดการวิเคราะห์นะคะขาดการวิเคราะห์ขาดการคิดนะคะนักเรียนก็จะผิดเลย ผิดแล้วเสียคะแนนด้วย ไปต่อนะ ข้อหกค่ะถ้าถูผ้าแห้งบริเวณปลายด้านซ้าย ถูผ้าแห้งบริเวณปลายด้านซ้ายของไม้บรรทัดบริเวณใดจะสามารถดูเศษกระดาษได้ บริเวณใดคะถูด้านซ้าย ถูด้านซ้ายบริเวณที่สามารถดูเศษกระดาษได้ก็คือ